สนับสนุนโดย AIS โรงแรมเทมวัลลี่เขาใหญ่ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สำหรับเชเองนะคะก็อยากจะขอร่วมนะคะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่จะร่วมส่งกำลังใจนี้นะคะ ซึ่งนอกจากจะเป็นกำลังใจที่ดีแล้วนะคะ ยังสามารถที่จะนำไปเป็นต้นทุนที่ดีในการที่จะไปต่อยอดในการต่อสู้ชีวิตในภายภาคหน้านะคะ หรือว่าจะไปดำเนินชีวิตอะไรก็ตามที่นักสู้ชีวิตนั้น จะเป็นพลังที่เขาจะสามารถพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างแข็งแรงอย่างแน่นอนเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะก็อย่าพลาดสำหรับโครงการนี้นะคะ และเชียร์เชื่ออย่างหนึ่งเลยว่าน้ำใจไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อย แต่เมื่อรวมกันแล้วจะเป็นสายธารน้ำใจที่ยิ่งใหญ่มากๆ และอยากให้ทุกคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในสายธารน้ำใจนี้กันค่ะ สู้ๆนะคะ
และช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย AIS นะครับ มาถึงช่วงนี้บ้างนะ
ช่วงนี้เขาบอกว่า
พี่ยงมี
คนสู้ชีวิตนักสู้ชีวิตของเราเนี่ย
ครับ
ก็สู้ชีวิตด้วยตัวเองมาตลอดทั้งชีวิตเลยนะ
ครับ
แล้วอยู่ๆวันหนึ่งก็เกิดอาการ
เจ็บป่วย
กล้ามเนื้ออ่อนแรงไปชมวิทยาดีกว่าครับ
ครับเชิญชมครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสวัสดิ์นามสกุลจันเปียนครับชื่อเล่นชื่อนูครับ ผมอยากจะมาขอ ความช่วยเหลือจากรายการจันทร์พันดาวครับผมจะเอาเงินไปรักษา ที่โรงพยาบาลครับผมทำอะไรไม่ได้ผมไม่มีแรงทำงาน เมื่อก่อนนี้ลุงเป็นคนสู้ชีวิตทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อปี55 3 ปีที่แล้วนี่ครับหมอเขาว่าเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ไม่มีตัวยารักษาผมไปรักษาอยู่ ปีหนึ่งแขนมันไม่มีแรงทำอะไรไม่ได้เลยสักนั่งขาอย่างดีถ้าเป็นตะแคนต้องแคน ผมยกหม้อข้าวก็ไม่อยากจะได้แล้วถ้าผม ไม่ท้อคิดว่าคนอื่นเขายิ่งกับเราเขายังมีเขายังสู้ได้ผมก็ต้องสู้ต่อไปครับ
กวาดบ้านทำไง
กวาดบ้านผมก็ใช้เท้าเคี่ยเอารวมกันแล้วก็เอาไฟจุด ไฟแช็กผมก็ต้องเอาเท้าจุดเอาครับ
เอาแล้วสมมติจะถอดเสื้อ
ถอดเสื้อผม ก็ต้องก้มออกแล้วก็ ทำอันนี้ครับ
พอจะออกได้
นี่แหละครับชีวิตผม ไฟจะถอดเสื้อได้ไฟจะนุ่งกางเกงได้จากคนแข็งแรงผมมาเป็นคนแบบนี้นี่ก็เลยไม่ท้อครับก็ต้องสู้ชีวิตสู้ทุกอย่างครับทำอะไรก็ทำเองทำทุกอย่างนอนก็ลำบากเข้ามุ้งก็ต้องนอนแทกเข้า นอนแทกเข้าแบบนี้ นอนแทกก็หาที่นอนครับ ผมต้องเอาตีนยกมุ้งขึ้นแล้วก็ผมก็แทก เปิดมุ้งออกแล้วก็ผมก็เข้าไปครับ เนี่ย เนี่ยผมทำแบบนี้ แล้วผมก็เข้ามาครับ ทุกวันนี้ผมอยู่ตัวคนเดียวครับผมอยากไปเลยออกรายการจันทร์พันดาวครับก็อยากได้เงินมาช่วยประทังชีวิตครับดีใจครับพอรู้รายการพันดาวมาหาผมก็ดีใจผมก็พูดไม่ถูกแล้วครับ
คุณลุงหนูหมายเลข4ครับเชิญครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะเรียนเชิญคุณให้คุณลุงหนูนั่งดีกว่าครับ
เอาละครับ
เดี๋ยวนั่งตรงกลางนะครับคุณลุงครับ สวัสดีคุณลุงหนูอีกครั้งนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
คุณลุงหนู
ที่ในห้องตรงนี่ผมสวัสดีมาทุกคนครับ
ครับผมใช้ชีวิตยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ตอนที่ผมเป็นหนุ่มๆผม เป็นนักร้องอยู่วงเข็มทองลูกเพชรอยู่20 กว่าปี
ครับ
แล้วผมก็เลย ออกมาผมมีทุนแล้วผมอายุมากแล้วผมก็เลยออกมา
ครับ
ตื้อวัวเลี้ยงวัวค่ายวัวแล้วก็ เลี้ยงหมู
ครับ
แล้วผมพอ อยู่ได้พอต่อ55ผมมา ล้มเจ็บ ผมเป็นแบบนี้แล้วผมก็ทำอะไรไม่ได้ผมก็เลยต้องค่ายวัว
ครับอยู่ๆมันเป็น
อยู่ๆก็เป็นเองครับ
มีอาการเตือนไหมครับ
ไม่มีครับ
มีการกายภาพอะไรได้ไหมครับช่วยไหมฮะคุณลุง
ยิ่งพอไปบีบก็เป็นนักเขาอีก ผมไปบีบทุกหมอที่เขาว่า
ยิ่งไปนวดก็ยิ่งบีบก็ยิ่งหนักกว่าเดิม
ไปอีกผมมีเงินอยู่ก้อนนึงผมก็รักษาจนหมด แล้วตอนนี้ผมเป็นหนี้50,000
ลุงหนูจ๋าทุกวันนี้ลุงหนูหารายได้ยังไงครับ
ตอนรายได้ผมก็หาไม่ได้แล้ว ผมหาไม่ได้เลยได้อาศัยเพื่อนบ้านใกล้เคียงเขาช่วยเหลือผมครับ
เขาคอยดูแล
ครับเขาให้ข้าวให้ข้าวให้น้ำบุก
วันนี้มาออกรายการลุงหนูจ๋า ถ้าเพื่อนบ้านดูอยู่ลุงหนูมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนบ้านไหมครับ
ขอบคุณมากครับที่ให้ผม มีวันนี้ครับ ผมก็ขออายุเย็นเป็นสุขขอให้เจริญ ยิ่งๆขึ้นไปขอให้รวยๆกันครับทุกคนที่ในห้องทรงนี้ทุกท่านครับ
ครับขอบ
คุณหนูครับ
ขอบคุณมากครับลุงหนู
ลุงหนูครับ ถ้าเกิดมีหมอสักคนหนึ่งจะมาจับเส้นให้ลุงหนูแบบว่าทนเจ็บได้ไหม
ยิ่งพอบีบก็ยิ่งไม่มีแรงอีก
เหรอ
พอบีบก็ยิ่งเปียยกไม่อะไรไม่ได้อีก
วันนี้ครับมีศิลปินดารา เขาจะมาเป็นกำลังใจให้กับคุณลุงหนู
ครับ
นะครับ
สองท่านทั้งสองท่านทั้งสองทีม
พี่เป๊กกี้ครับก่อนจะมามอบความสุข มีอะไรอยากจะถามอยากจะพูดคุยกับคุณลุงหนูไหมครับ
ดูจากคุณลุงแล้วนะคะกล้ามเนื้อแขนอ่อนล้าแต่ว่ากล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยยังแข็งแรงเหลือเกินนะคะมีรอยยิ้มอยู่บนหน้าอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกคนนึงเลยที่อยากส่งกำลังใจ ให้คุณลุงมากๆเลยนะคะขออธิษฐานนะคะเป๊กมีบุญใดนะคะ ที่มีอยู่น้อยนิดหรือว่ามากมายนะคะเป๊กขอแบ่งบุญนะคะให้คุณลุงหนูนะคะไปเจอหมอเจอแพทย์หรือเจอใครก็ได้ที่ทำให้คุณลุงนะคะหายจากอาการนี้โดยเร็วนะคะขออารัตนานะคะคุณลุงหนูนะคะ
สาธุครับพี่เป๊กกี้ครับ ใครบอกว่าเขาไม่เกินนี่เขาพูดอะไรดีๆเห็นไหมเขาน่ารักจะตาย
สมองดีเหรอ
มันเป็นจังหวะ
ดวงมากกว่า
จังหวะที่ไฟฟ้าช็อต พูดรู้เรื่องแล้ว
น้องน้ำหวานแล้วครับน้องน้ำหวานแล้วครับ
คือคุณลุงเนี่ยเป็นคนที่สู้ชีวิตมากๆแต่ด้วยความที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะก็เลยอาจจะทำให้ทำอะไรไม่ได้แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ชื่นชมคือคุณลุงไม่เคยไปขอใคร วันนี้นะคะคุณลุง
ใจสั่น สงสารนะ
มือคุณลุงถือไม้ไม่ได้หนูจะเป็นคนจับไม้ร้องเพลงขอคะแนนโหวตให้คุณลุงเอง
โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตนะให้คุณลุงหนูไปรอพวกเราทางด้านนู้นก่อนเลยนะครับมาเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวทางนู้นเดี๋ยวไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพาไปครับงั้นเชิญพี่เป๊กกี้เลยมาเลยฮะ
เดี๋ยวให้เขายืนคู่กันก่อน
เลย
เอาละเป็นความเหมาะสมที่แตกต่างนะฮะ
ครับผมพี่เป๊กกี้ฮะเคยร้องเพลงคู่เคย featuring กับพี่ยง
ต้องบอกเลยเป็นเกียรติเป็นศรีเป็นบุญชีวิตมากๆเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็ท้ายๆของพี่ยงแล้วนะคะ ท้ายๆแล้วที่จะแบบ
ท้ายอะไร
ท้ายๆแล้วที่จะแบบไปโด่งดังอีกหนึ่งรอบ
โอเค
เอาขอคะแนนขอคะแนน
เกียรติเป็นสี
ขอคะแนนหน่อย
เอาอันน้องเป๊กกี้พูดเลย
นะคะคุณผู้ชมค่ะกล้ามเนื้อมือคุณผู้ชมไม่ได้อ่อนแรงเลยนะคะอยากให้จิตใจของผู้ชมนะคะส่งเป็นกำลังใจให้กับลุงหนูด้วยค่ะกดไปที่ 4777888 แล้วกดหมายเลข 4
เนี่ยเหมือนที่พี่เอกบอก
ครับ
ก็แล้วแต่จังหวะว่าไฟฟ้ามันลัดวงจรช่วงไหนนี่ช่วง
เดี๋ยวจะร้องเพลง
ครับผม
เพลงอะไรครับพี่ยง
เพลงหนุ่มบ่าวสาวปานครับ
โอ้ย ขอต้อนรับพี่ยงและพี่เป๊กกี้เลยครับ
สามารถลุกขึ้นเต้นได้เลยนะคะขอเสียงวัยรุ่นหน่อยค่ะวัยรุ่น
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาว ได้แฟนเป็นเด็กแนวสายเดียวพออยู่กันเดียวเดียวก็ออกลายน้ำเน่า บอกอยู่กันไปก็อดตายเปล่าเปล่าเบื่อแล้วคาราบาวอยากจะโมเดิร์นด็อก
คนจนก็เลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตก ไหนรักมาสุดทาง ยา คนเก่าหัวควายต้องเศร้าสาวเจ้าลางบาง
เสียดายชุดเหลือเกิน
เสียดายหน้าตา
สาวจันน้องนางจากบ้านนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี จบม.3 ยังไม่ข้ามม.4 เลือกอาชีพสตรีขายบริการ เป็นบ้านเล็กของเสียเสียเล็ก ไม่เข้าใจทำไมถึงชอบเพลงปานมันด่าผู้ชายหลายใจทั้งวันเสียชักรำคาญเลิกกันดีกว่า
ผู้หญิงทุกคนเอาแต่ใจน้ำตาตกในปรบมือข้างเดียวเรื่องง่ายๆที่ผู้ชายไม่รู้แต่ผู้หญิงเขารู้ผู้ชายไม่เกี่ยว
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวรานคนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาว่าสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน ขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงป่าน
หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงปาน
ดอกรักผลิบานนะ
จันทร์พันดาว
หนุ่มบ่าวสาวปานหนุ่มบ่าวกับสาวปานสองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนานรักทรหด หนุ่มบ่าวสาวปานหนุ่มบ่าวกับสาวปานสองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนาน
รักทรหด
เป็นเพลงที่เพราะมาก
ตอนแรกแบบน้องก็ติติงพี่ยงนิดนึงนะคะแต่ว่าพอร้องเพลงจบอุ้ยไม่น่าเชื่อ
ทำไม
ถึงพี่ยงจะเตี้ยแต่ว่าก็ทำให้เป๊กเพลียได้
ลุงหนูจ๋าเป็นไงฮะสนุกไหมครับ
สนุกครับ เพราะครับ
ร้องด้วยนะ
เห็นลุงหนูมีรอยยิ้มไปก็ดีใจ
เป็นบทเพลงที่น่ารักมากเลยพี่เป๊กกี้แล้วก็พี่ยิ่งยงนะครับ คุณผู้ชมฮะอย่าลืมนะครับว่ากำลังใจจากคุณผู้ชมนั้นจะต้องโหวตให้กับนะฮะคุณลุงหนูนะครับด้วยการพิมพ์หมายเลข 4 แล้วส่ง SMS มาที่ 4777888 นะครับและช่วงนี้ครับเป็นช่วงข้อคิดคำคมครับให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการนะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนั้นจะได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้ครับคือคุณธนพงศ์พรหมจันทร์นะครับจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเขียนเข้ามาว่า ชีวิตคล้ายละครหลายตอนจบ ชีวิตพบเรื่องร้ายตั้งหลายหน ถ้าเราเป็นคนดีที่อดทน เราต้องพ้นภัยร้ายสุขกายใจนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากเล็กตะซอยไปเลยครับ ความสนุกสนานยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าน้องน้ำหวานนะครับจะมามอบความสุขให้กับคุณผู้ชมนะครับช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ส่วนผมและแฟนคลับนะครับก็ร่วมบริจาคครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือครั้งนี้ครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะครับที่สนใจอยากที่จะช่วยเหลืออยากจะร่วมบริจาคนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับมาร่วมบริจาคเป็นทุนทรัพย์หรือว่าเป็นสิ่งของเครื่องใช้เครื่องอุปโภคบริโภคได้เลยครับผมตลอดเดือนตุลาคมนี้ครับ